จุดธูปเลยครับ คุณแอมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างบริเวณนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ อยู่หลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ขอจงโปรดดลบันดาล
เปิดตาข้าพเจ้า
เปิดตาข้าพเจ้า สำหรับเส้นทางนี้ใช่ไหมครับ ก็น่าจะเจอ
เพราะมันจะมีตัว X ตรงด้านหลังครับ
โอเค เสร็จแล้วนะครับ เอานิ้วไปจิ้มที่ เลนแล้วมาป้ายใต้ตาเลยครับ ตรงนี้ครับ
ถ้าเป็นช่วงปกติจะเจอเยอะกว่านี้มากครับ
รู้สึกเหนื่อยแต่ตอนนี้ได้พักก็โอเคขึ้น
ไม้ก็ได้นะ
สะเทือนน้ำสะเทือนบกและสัตว์เลื้อยคลานนะ
เฮ้ย